โลกของเรานั้นเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าอยู่เสมอ วันนี้การเปลี่ยนแปลงนั้นรวดเร็วและผันผวนมากกว่าที่เคย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมและสามารถปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ เรา Kyocera พร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่ช่วยให้องค์กรของคุณพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลง ผ่านองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้สั่งสมมาอย่างยาวนานของเรา ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินธุรกิจขององค์กร โดยความรู้นั้นมาจากข้อมูลที่ถูกพิมพ์ หรือเก็บเป็นไฟล์ดิจิทัล เก็บเข้าสู่พื้นที่จัดเก็บและเผยแพร่ผ่านหลายช่องทางและรูปแบบต่างๆ เมื่อปริมาณข้อมูลเพิ่มขึ้น เราจึงผสมผสานเครื่องพิมพ์และเครื่องถ่ายเอกสารที่มีราคาประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงซอฟต์แวร์เพื่อส่งมอบโซลูชันเอกสารที่เหมาะสมแก่ลูกค้าของเรา นอกจากนี้ Kyocera ยังเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีดิจิทัลในโลกของ Production Printing ด้วยเทคโนโลยี Inkjet ของเรา เหมาะสำหรับบริษัทที่ต้องการมากกว่าปริมาณการพิมพ์ที่สูง และต้องการรูปแบบที่สามารถปรับแต่งได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรามองเห็นโอกาสในการขยายตลาดไปสู่การพิมพ์เชิงอุตสาหกรรม โดยใช้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์อันยาวนานของเราในการก้าวเข้าสู่ตลาดงานพิมพ์รูปแบบใหม่ นอกจากนี้เรายังมอบวิธีการที่มีประสิทธิภาพให้กับลูกค้าของเรา ในการใช้องค์ความรู้ของพวกเขาในแบบที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง Solution อี ซี เอ็ม และ ซี เอส พี ของเราให้การควบคุมข้อมูลทั่วทั้งองค์กรได้อย่างละเอียด โดยเปิดการใช้งานนำเข้าข้อมูล การค้นหา การจัดประเภท และระบบอัตโนมัติของ Workflow เพื่อให้องค์กรของคุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่มีอย่างสูงสุด การเชื่อมต่อเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญของความสำเร็จในปัจจุบัน Kyocera ให้บริการในการให้คำปรึกษาอย่างครบวงจรในการออกแบบ และดำเนินการของเครือข่าย ไอ ซี ที เซิร์ฟเวอร์ ระบบคลาวด์ และระบบความปลอดภัย โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าอยู่เสมอ แต่ถ้าองค์กรให้เสถียรภาพแก่บุคลากร ในการใช้ความพยายามและความสามารถของพวกเขา รวมถึงการเลือกพันธมิตรที่ดีในการร่วมเดินทาง จะทำให้องค์กรเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม Kyocera Document Solutions ประเทศไทย